สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน ROV และกิจกรรม ROV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม โอเค ต้อนรับเข้าสู่วันศุกร์ pre valentine นะครับผมใครที่มีคู่รักแล้วก็รักกันยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่มีก็ตามหาต่อไปน้องเอ้ยไอ้น้องชีวิตพวกเองยังอีกยาวไกลนะครับผม มาช่องเราก็เหมือนเดิมต้องมารีวิวเจ็บเพื่อคนดูนะ บอกตรงๆเลยนะครับผมถ้าใครเห็นความตั้งใจนี้ฝากกด Subscribe ให้กันหน่อยครับ กดไลค์ก็ยังดีจะได้วนกลับมาเจอหน่อย แล้วก็ทำให้คลิปแบบ mass เนื้อออกมาทำให้แบบคนเห็นเยอะขึ้นนะ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผมตรงนี้แล้วก็ใครที่คิดจะหาร้านเติมเกมนะครับผมก็ร้าน Gor Or For ได้เลย เติม ROV ได้ทางแชทและทางเว็บไซต์ครับ เอ็ม แอล บี บี ก็เช่นกันนะ ทางแชทเริ่มต้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทนะครับ ส่วนทางเว็บไซต์เริ่มต้นแค่ สิบ บาท และเติมก่อนวันที่ สิบเก้า จะโอเคมากๆ จะได้โบนัสคูปองสูงสุดคือ หนึ่งพันแปดร้อยห้า คูปอง แล้วก็โทเค็นเล่นกิจกรรมนี้ด้วยนะครับผม วันนี้เราจะรีวิวปัดขวาหาสกินนะ แต่ก่อนไปรีวิวทุกคนของฟรีมันก็ต้องมีใช่ปะเออ ทุกคนก็มาเอาของฟรีก่อน คือมันไม่ใช่ของฟรีหรอก ของก็คือ ถ้าคุณเติมคูปองรับไอเทมฟรีนี่ นี่ขั้นสองนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่เหมือนกัน แต่ไม่น่าเยอะ ไม่น่าเยอะมากนะครับผม ได้คือ หนึ่งร้อย กุหลาบ หนึ่งร้อย กุหลาบ หนึ่ง กุหลาบก็คือ หนึ่ง คูปองแหละ ก็คือ หนึ่งร้อย คูปองนึกออกไหม ถ้าคุณเอาไปเล่นกิจกรรม แล้วก็มันยังมี login ตรงไหน something นะ นี่ login ปัดขวาหาสกินตรงนี้นะ ได้อีก หนึ่งร้อย ก็คือกิจกรรมนี้เริ่มต้นแล้ว คุณได้เลย สองร้อย คูปองนะครับ ไป คราวนี้เราเข้าไปกิจกรรมกันว่ามันจะเป็นยังไงนะ มา อ่ะ อ่านกติกานะครับผม กติกาคือกิจกรรมมันเป็นแนวตั้งอ่ะ เออ มันก็ต้องแบบปรับฟงปรับเฟรมนะ อ่ะ ช่างมันครับผม นะ ขออ่านกติกาแบบละเอียดนะ ใครที่จะสุ่มฟังตรงท่อนนี้ดีๆสำคัญเลยนะครับผม เขาบอกว่าปัดฟรี สิบ ครั้ง ทุกๆ สิบเอ็ด โมงใช่ไหม และก็นี่ครับผม ดอกจันสองอันนี้คือใช้กุหลาบแทนคูปองได้ หนึ่ง กุหลาบเนี่ยเท่ากับ หนึ่ง คูปอง เพราะฉะนั้นเรามีอยู่ สองร้อย แล้วเราก็ได้เลย สองร้อยสิบ คูปองนะครับผม ระยะเวลากิจกรรมครับ อยู่ตั้งแต่วันนี้นะ สิบสาม กุมภาจนถึง ยี่สิบเจ็ด กุมภานะ แต่ว่าเป็น สิบเอ็ด โมงนะครับ ผมแนะนำว่าเล่นก่อนนะ และที่สำคัญถ้าใครชอบสกินไหนมันจะมีเวลาจำกัดด้วยนะ เออ ปัดเจอแล้วค่อยเอาแล้วค่อยอะไรอย่างงี้นะครับผม ทำไมภาพมันแตกวะในนี้นะ เออ โอเคครับผมไป แล้วก็ข้อสองครับ เมื่อเจอสกินที่สนใจให้กดปุ่มหัวใจ มันเหมือนแอป Tinder หรือเปล่า ผมไม่รู้ ผมไม่เคยเล่นนะ แบบว่าแมทช์ไว้ก่อนนะครับผม เพื่อเลือกสกินเข้าช่องแชท อ๋อ เลือกว่าเราจะคุยกับใครอะไรเงี้ย mark ไว้ก่อนนะครับผม หากไม่สนใจสกินให้ปัด ไปทางซ้ายหรือกดปุ่มกากบาทนะครับผม ไม่ชอบก็ปัดทิ้ง ปัดทิ้งนะ เข้าใจว่าปัดจากซ้ายไปขวา นึกออกไหม มันคือการปัดขวา นะ โอเค แล้วก็ข้อสี่ครับผม กดที่ไอคอนแชทเพื่อเข้าไปดูสกินที่ปัด ขวาไป นะครับผม และเลือกสกินที่ต้องการซื้อตรงแชทนะครับผม ก็คือเหมือนไปคุยแหละ เหมือนไปจีบสาวนั่นแหละนะครับผม หลังจากที่กดสกินเข้าหน้าต่างจะมีของขวัญให้เลือกเยอะแยะมากมายครับ เมื่อเลือกแล้วข้อความจะส่งข้อความหาสกินโดยจะตอบกลับผ่านระบบ เอ ไอ ขออนุญาตไม่ไม่ไม่เล่นไม่เล่นตรงข้อความนะครับผมเนื้อหาล้วนๆนะผมจุดอย่างเดียวนะครับผมได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมัน นะครับผมข้อเจ็ดนะครับเมื่อกดปุ่มยืนยันส่งคูปองจะหักตามจำนวนของขวัญนั้นๆนะ เลือกส่งชิ้นไหนก่อนก็ได้นะครับผมข้อเก้านะ โดยโอกาสที่ได้สกินตามจำนวนคูปองที่ใช้นั่นแหละนะครับผมเมื่อส่งของขวัญหนึ่งชิ้นมุมขวาบน จะเพิ่มหนึ่งการันตีทันที เมื่อ ส่งของครบสิบชิ้นอ่ะก็คือส่งของสิบชิ้นเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อนั้นแต่เมื่อกี้ผมไปอ่านกติกามันมีเกินสิบชิ้นด้วยดิเดี๋ยวไม่รู้ว่าของจริงมันจะเป็นไงเดี๋ยวผมจะสุ่มให้ดูแบบทุกแบบเลยนะครับผม ข้อสิบนะมีโอกาสปัดระหว่างได้ข้อเสนอพิเศษนะครับผมเขาสนใจในคุณปัดขวาเพื่อรับส่วนลดอะไรก็ว่าไปนะครับผม จะได้รับหัวใจฟรีตามจำนวนของขวัญเมื่อส่งน้อยลงอ่ะไม่เป็นไรอันนี้ยังไม่รู้เลยว่าเป็นไงครับมันคงลดอีกแหละนะ แล้วก็เมื่อปัดฟรีครบแล้วราคาปัดฟรี จะเป็นสามคูปอง หากปัดซ้ายตอนเสียคูปองจะได้รับดอกกุหลาบ สำหรับแลกรางวัล ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับผม ข้อสิบสองทุกครั้งหลังส่งของขวัญจะได้รับดอกกุหลาบสำหรับแลกรางวัลอ๋อสามารถแลกรางวัลได้ ในตรงแบบท่อนรับรางวัลนะโอเคก็คือปัดเกลือเนี่ยยังได้อะไรซัมติงมาแลกของอีกนะอ่ะก็ยังโอเคก็ยังโอเคนะครับ ช่องแชทสามารถ เข้ามาได้สูงสุดสิบสกินนะโอเคก็คือสรุปเลยจำกัดการซื้ออ่ะสิบสกินนะครับผมเนี่ยมันอยู่ตรงข้อสิบสี่แหละเออสามารถซื้อได้สูงสุดสิบสกินในการเล่น สิบก็เยอะไปป่ะเพื่อนนะ ข้อสิบห้าครับนี่อันนี้สำคัญนะข้อสิบห้า คือเขาบอกว่าไอช่องแชทที่เราเพิ่มเข้ามาเนี่ยจะมีจะมีระยะเวลาการคุยนะเพราะฉะนั้น พร้อมเล่นพร้อมจ่ายตังค์เมื่อไหร่ค่อยมาเริ่มเล่นโอเคป่ะอย่ามาแบบกดแมทค้างไว้อย่างเงี้ยไม่ควรควรจะแบบคูปองพร้อมเมื่อไหร่ตามที่ผมบอกค่อยมาเล่นนะครับผม โอเคก็คือต่ำสุดยี่สิบสี่ชั่วโมงสูงสุดเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะ รางวัลจะถูกส่งเข้าไปในจดหมายนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเคลียร์จดหมายก่อนเล่นทุกครั้งนะครับ ข้อสิบเจ็ด ถ้าพบปัญหาใดๆก็ติดต่อกาลีน่านะครับผมในช่วงเวลากิจกรรมด้วยโอ้โหสองอาทิตย์นี้ต้องรีบทุกอย่างทำต้องรีบนะครับผม ตรวจสอบสกินทั้งหมดที่ได้ที่ปุ่มสกิน มุมขวาบน อ่ะโอเค สกินที่มันแจกนะครับ เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน นี่สำคัญตรงนี้สำคัญตรงนี้เลย ข้อ สิบเก้า นะครับ สกินมันจะมีหลายระดับด้วยกันนะ อันแรกคือระดับ Miracle แบบเบอร์สุดเบอร์ตึงนะครับผมจะประกอบด้วยเวเลสซากุระฟูบุกินะเวเลสญี่ปุ่นนั่นแหละลาวิลเอสดรีเมอร์ซาต้าเอสดรีเมอร์คิวเลนสแกเบตซึ่งจืดมากคิวเลนสแกเบตนะครับผม โอเค คูปองก็เป็นไปตามนี้เลย ผมไปบวกแล้ว เดี๋ยวผมขึ้นเลขเป๊ะๆให้ แต่ว่ามันจะอยู่ที่ทั้งหมดคือ สามพันหนึ่งร้อย โอ้โหการที่จะเหมาสกินตรงนี้คือ สามพันหนึ่งร้อย เลยเหรอ ก็เอาเรื่องเหมือนกันครับ แต่ว่าตอนนี้มันมีโบนัสคูปองนะ แล้วเดี๋ยวผมมา เดี๋ยวผมจะสุ่มเลเวลนี้ให้ด้วยว่าผมเสียไปเท่าไหร่นะ จากที่แบบผมมีอยู่แล้ว สองร้อย โทเค็นฟรีด้วยนะครับ สกินระดับที่สองครับ เป็นแบบ Miracle กลางๆครับ ก็อันนี้ผมว่าสวยนะ Alice Marching Band Narcos Celestial Thunderbringer อันนี้คือ พอบวกเลขตรงนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ผมว่าอันนี้โอเคเอาได้ ถ้าเกิดเรายิ่งไม่เหมาด้วยก็ยิ่งดีนะ เออ เดี๋ยวจะสุ่มให้ดูเหมือนกันนะครับ เลเวลนี้ ต่อไปครับ เป็นตัว S Stream หรือว่า Miracle นะ ประกอบด้วย เฮ้ย ลิเลนาพลุนะครับผม เอลสูแจเลเวอร์นะ โอเคเลย อันเนี้ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆนะ เออ ก็ เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท เดี๋ยวนี้ก็ได้แล้วนะ ลิเลนาพลุหรือว่าเอลสูแจเลเวอร์ก็ไม่แย่ครับ ส่วน Ultimate Limited ส้ม Limited เขียวก็ตามเรื่องตามราวนะครับผม ซึ่ง ซึ่งผมมองว่า Ultimate เขียว เอ้ย Ultimate เนี่ยก็อาจจะเอาได้ถ้าแบบใครที่งบน้อยแล้วก็ได้ดอกกุหลาบฟรีมา สองร้อย แล้วนึกออกปะก็อาจจะเอา Ultimate ได้เพราะว่าอย่างน้อยมันประหยัดไปแล้วนะ เดี๋ยวผมจะบวกให้ด้วยว่า Ultimate มันเท่าไหร่ไม่ได้บวกมาเลยนะครับผม โอเค อันนี้เป็น rate ได้จากน้อยไปมากหน้ากิจกรรมนะครับผม ซึ่งผมเคยรีวิวไว้รอบก่อนแล้วว่าแบบ เออ ผมก็ซื้อจากน้อยไปมากอะไรเงี้ย คราวนี้มันเกิดข้อสงสัยไว้ว่าถ้าผมซื้อจากมากไปน้อยมันจะได้ไหมนะ เออ เพราะว่ามีคอมเมนต์จากรอบก่อนนะครับผม แบบบอกมา ตอนนี้กุหลาบฟรีผมมี สองร้อยสิบ นะ เออ แล้วคูปองมีอยู่ แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งไอตัว คิวเลนสแกเบต เนี่ย ผมไม่มี อ่ะ ผมขออนุญาตกดหัวใจไว้ก่อนนะครับผม ถ้าเอาคือกดหัวใจนะ โอเค แล้วมันก็จะมาอยู่ในแชทเราแล้วใช่ไหม คราวนี้ คิวเลนก็จะ match มาเข้าแชทเราแล้วนะครับผม นี่คุณกดไลค์อันนี้แชทเพื่อพูดคุย และก็มันบอกว่ามีหัวใจ สองทับสิบห้า แปลว่าผมต้องส่งอีก สิบสาม ครั้งนะ โอเค ขออนุญาตไปดูก่อนว่ามีอย่างอื่นอีกไหม ถ้าเกิด ถ้าเกิดเอา ถ้าเกิดไม่เอาก็คือกดกากบาทตรงนี้เลยง่ายๆเลยนะครับผม แล้วก็มีตัว Celestial Thunderbringer อ่ะ สมมติว่าผมเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เอลสูแจเลเวอร์ เอาไว้ก่อน โอเค เดี๋ยว อ่ะ เอาไว้ก่อน อันนี้ลูกแก้ว ลูกแก้วไม่เอา โอเค อ่ะโอเคอ่ะ สมมุติแล้วกันว่าผมจะเอาสามสกินนี้นะครับผม ผมขออนุญาตพรูฟอย่างนี้เลยพรูฟจากสกินแพงเลยว่าเฮ้ยถ้าเกิดส่งของขวัญแพงไปถูกอ่ะมันจะยังไงนะ โอ้โห โอ้โหเครื่องบินเลยเหรออ่ะขออนุญาตส่งซัดเครื่องบินเลยตอนนี้คือผมมีสองร้อยสิบโทเค็นฟรีกับอีก แปดพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะดูว่าจบนี้ผมจะได้สกินคิวเลนเหลือกี่คูปองนะครับผมไปเลยเครื่องบิน นะผมจะจุดอย่างเดียวเลยนะเพราะว่าเพื่อความรวดเร็วในการส่งนะครับเพื่อความรวดเร็วในการรีวิวนะ สวัสดียินดีที่ได้รู้จักนะ โอ้โหอยู่ๆก็หายไปไลน์ไม่บอกเลยนะครับผมเอ้ยแล้วผมได้ดอกกุหลาบ คืนมาด้วยเหรออะไรวะอะไรคือดอกกุหลาบอันนี้วะ อ๋อเฮ้ยแปลว่าในความเป็นจริงแล้วที่เราส่งไป สามร้อยกว่าคูปองนั้นมันมีโอกาสคืนมาด้วยนะเออเฮ้ยของดีไว้ของดีไว้อ่าอ่า ไปครับไปครับดีเลยดีเลยเพราะว่าผมก็จะได้รู้ด้วยว่าราคาเหมาเท่าไหร่ไง มับเข้าไป ยินดีที่ได้รู้จักนะ ประมวลผลอยู่ เอ ไอ แบบว่า ยังไง เอา ยินดีที่เธอกลับมานะ อุ้ยอันนี้คือได้บวกกุหลาบร้อยหนึ่งนะ เมื่อกี้สามเก้าเก้าก็คือสี่ร้อยแหละได้คืนมาร้อยหนึ่งก็สรุปว่าขั้นนี้เป็นสามร้อยเองนะ เฮ้ยผมว่าโอเคนะเออเออเออดีดีดีถ้าผมเหมาผมก็จะได้รู้ว่าเออเท่าไหร่ อ่ะก็ใช้ดอกกุหลาบที่ให้มานั่นแหละครับผมไปเรื่อยๆเลยไปเรื่อยๆเลยผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอ่ะแบบเออยังอีกเหรอ โอ้โห หนักเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้คืนมาไหมได้คืนมาแปดสิบนะ หุยได้คืนเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่ะแปดสิบก็ใช้ไป นะครับผม อยากรู้แล้วอยากอยากเหมาด้วยอ่ะ เฮ้ยได้คืนมาเจ็ดสิบนะ โอ้ตอนนี้คือคูปองหายไป แปดพันหนึ่งร้อย ก็อยู่ที่ประมาณ พัน สามร้อย พันสี่ร้อย นะครับผมที่หายไปตอนนี้นะแต่ว่าเหมือนหัวใจจะเยอะใช่ไหมทุกคนมันก็ตามนั้นอะนะ ปรับเข้าไป โอเคโอ้โหได้คืนมาหกสิบอีกนะครับผม ยินดีเธอกลับมานะ ถ้าอยากให้ลองมาเมามอย เหมือนบังคับเหมาปะวะนี่คือผมส่งจากแพงสุดไปน้อยสุดเลยนะ ไป เอ้า ได้แล้ว นะครับผมยินดีด้วยคุณได้คิวเลนสแกเบดนะ โอเคสรุปคูปองที่หายไปนิดนึงครับคือ เอ่อ คือคูปองผมอะเริ่มด้วย แปดพันหนึ่งร้อย ใช่ไหมแล้วก็บวกกุหลาบอีกสองร้อยถูกป่ะ คูปองเหมือนหายไปประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คูปองนะซึ่งน้อยมากๆเลยนะกับสกินคิวเลนสแกเบดตรงนี้นะครับผมแล้วก็ผมก็สุ่มจาก แพงส่งจากแพงมาถูกอะ นึกออกไหมเออ เดี๋ยวผมขึ้นให้แล้วกันว่า ไอไอขั้นสุดเนี่ยมันเท่าไหร่ผมจำได้ว่าสี่เก้าเก้านึกออกไหมแล้วก็มัน return มัน return กลับมา ดอกกุหลาบอะเท่าไหร่นึกออกปะทุกคนก็หักลบกันเอาเองแล้วเดี๋ยวผมขึ้นด้วยว่าผมเสียไปทั้งหมดกี่คูปองอันนี้คือผมส่งจากแพงไปถูกนึกออกไหมเออนะ ก็เจ็บให้ดูขนาดนี้ทุกคนคิดดูดิเจ็บขนาดนี้ใครจะปิดไว้นะครับผมทำใจไม่ได้พี่ป้างก็มา แต่ว่าพี่กกตต้องติดคุกแน่นอน หนักมากจริงๆอ่ะมา ต่อไปผมจะสุ่มเอลสูแจ๊สเลเวอร์แต่ขอจากถูกขึ้นไปแพงมากนะครับผมเอลสูแจ๊สเลเวอร์เนี่ยพอเคาะราคาเหมาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าๆถูกไหมเออเพราะฉะนั้นเก้าร้อยเจ็ดสิบเนี่ยน่าจะจบนะครับอันนี้ผมไม่เหลือดอกกุหลาบฟรีแล้วนะผมแนะนำอย่างนี้ว่าใครที่จะสุ่มนะเอาแค่ตัวเดียวอ่ะกำลังดีเพราะว่ามันมีของฟรีให้สองร้อยแล้วไงนึกออกไหมโอเคขออนุญาตสุ่มเลยจากถูกไปแพงนะครับผมไปครั้งที่หนึ่ง อ่าวิ return มาแปดด้วยนะได้มาแปดเมื่อกี้ผมเสียไปเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้ดูเลย อ่าผมขออนุญาต <laughs> ยากละเอ่อเมื่อกี้ผมเสียไปสามสิบเอ็ดคูปองนะ เราผมเริ่มด้วย หกพันสี่ร้อย อ่ะกลมๆไว้ หกพันสี่ร้อย นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวตอนตัดต่อเดี๋ยวผมขึ้นเป๊ะให้นะครับผม ไปกันต่อไปกันต่อเลยอ่ะไปเลย มับเข้าไปอันนี้คือจากถูกไปจากถูกไปแพงนะจะได้รู้ว่าเราเหมาหรือไม่เหมาด้วยนะครับ อ่า โอเคดอกกุหลาบมันก็คืนมาให้เยอะประมาณหนึ่งนะ ชื่อ เอ เหรอสั้นๆจำง่ายดีนะอ่ะไปกันต่อ โอเคไปกันต่อครับอันนี้เราหายไปประมาณสองร้อยคูปองนะเออ อันนี้จากถูกไปแพงเอ้ยจากเออจากถูกไปแพงนะครับผม ของที่ส่งให้มันเริ่มแพงนะ สวัสดียินดีที่รู้จักนะตลอดเวลาครับผมอ่ะไปไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะ เราไม่เน้นคอนเทนต์ละเราเน้นเนื้อหาละนะครับผมยังยังไม่ได้นะครับผมเหลืออีกกี่ชิ้นผมเหลืออีกสามชิ้นนะ เออนี่คือลองลองแบบทุกอย่างแล้วนะถ้าแบบนี้เหมาอ่ะผมมองว่า ซื้อจากแพงไปถูกอ่ะดีกว่าเอ้ยเออส่งจากแพงไปถูกดีกว่านะครับผมตามนั้นเลยนะ แล้วแมทแมทแล้วสองอ่ะมันก็จะประหยัดอีกนิดนึงอ่ะนึกนึกออกไหมเวลาแบบจังหวะเรากดหัวใจอ่ะมันก็จะให้เราฟรีสองอันนะ ยังอีกนะครับผมโอเคสองห้าเก้า โอเคนี่มันก็ยังมี return ให้อยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะได้ใส่ return ไปด้วยว่าแบบมัน return เท่าไหร่อุ้ย อุ้ยประหยัดสองห้าเก้าอีกนะครับผมหนัก อ่าแล้วก็เราไม่เหลือกุหลาบแล้วโอเคของก็ดีอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อกี้หกพันสี่ใช่ไหม แปดร้อยหรอ เอลสูแจ๊สเลเวลแปดร้อยหรอเฮ้ยมันแปลกนะเราคิดทุกคนคิดดูดิว่าถ้าเกิดว่าคุณ เอาอันนี้เป็น skin แรกคุณประหยัดอีกอะ โอ้โอ้แปลกๆนะครับผม rate ดีแปลกๆอ่ะ skin แรกพันเจ็ด skin ต่อมาแปดร้อยนะครับผม skin สุดท้ายที่เป็นนาคอสมันจะเท่าไหร่ พูดมาแล้วว่าผมผมมองว่าส่งจากแพงไปถูกอะ่ะ ก็โอเคนะครับผมอ่ะเริ่มด้วย ห้าพันหกร้อย นะครับผมไปเลยสามร้อยเก้าสิบเก้าแล้วก็ข้อความนี้ผมก็ไม่ได้เล่นอะไรกับมันเยอะนะ โอเคมันเริ่มประมวลผลเร็วแล้วทุกคนได้คืนมาแปดสิบนะครับผม โอเคอันนี้ได้คืนหกสิบนะไปครับมาดูว่า ห้าพันหกร้อย เราจะเหลือเท่าไหร่นะอ่ะก็ อันนี้ได้คืนห้าสิบนะครับผมเหลือของขวัญอีกไม่เยอะแล้วนะเออ ผมว่านี้น่าควรจะต้องจบแล้วแหละ <laughs> ขี้โม้จัดนะถ้าจบอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปราคาอีกทีหนึ่งนะ ยังอีกเหรอ โอ้โห อ่าอีกหกครั้งครับผมเราซัดแหวนไป เราซัดแหวงไปทีนึง แหวงไปดิแหวงเลย เหลือสี่พันหกแล้วแหวง ส่งแหวงไปให้แล้วนะ ส่งแหวงไม่ให้แล้วนะยังไง เออแหวงไม่ได้อะส่งแหวงไปแล้วอ่ะ ไปสร้อยข้อมือ อีกนิดหน่อยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขึ้นตารางแล้วก็ตัว cashback ของแต่ละอันนะ มับเข้าไปโอ้โห ดูทรงแล้วนาคอนให้เหมาเลยเหรอวะเพื่อนทำจริงพี่ทำจริงๆเลยอะ ถามแบบจิ้มๆเลยอะ อ่าได้แล้วนะครับผมนี่คือรางวัลของคุณนะโอเคไปสรุปนิดนึงนะครับ เมื่อกี้จาก หกพัน ห้าพันหกร้อย นะเหลือ สี่พันสามร้อย ก็เสียไปทั้งหมดคือ หนึ่งพันสามร้อย คูปอง สำหรับ Celestial Thunderbringer ซึ่งมันก็เคยมาในราคาประมาณนี้แหละ แต่ถ้าทุกคนมีโอกาสได้ ดวงดีก่อนก็ก็แล้วแต่ ซึ่งผมมองว่ามันก็ใกล้เคียงกันอะนะ เออ แล้วแต่แล้วแต่ละกันว่าจะส่งมากไปน้อยหรือน้อยไปมากนี่ผมลองให้หมดแหละ นะครับผมสะดวกแบบไหนก็ไปแบบนั้นเลย อ่ะ สรุปราคาอีกทีนึงคือ คิวเลน สแกเบต เนี่ยอยู่ที่เดี๋ยวผมขึ้นแบบเป๊ะๆให้นะ อันนี้คือที่ผมแบบบวกลบตอนนี้นะครับ พันเจ็ด พันเจ็ดร้อย คูปอง ซึ่ง very good มากๆ ถ้าเกิดซาต้า ซาต้าตอนเนี้ยเอาได้นะ ถ้าแบบใครหา S Dreamer นึกออกปะปัดฟรีแล้วเจอโบ๊ะบ้าอะไรเงี้ยได้ ลาวิว S Dreamer ก็สวย ราคานี้ก็ดี แต่ไอตัว Q Lens Scarebait เนี่ยอาจจะ drop ๆหน่อยนะครับผม แต่ว่าไม่ไม่แย่เท่าไหร่ พันเจ็ดร้อย ไม่แย่เท่าไหร่ อ่า ตัวต่อไปนะครับผม นาคอสเนี่ย ผมโดนไป พันสามร้อย ถูกไหม ก็ไม่ไม่แย่เท่าไหร่ ก็พูดว่าแย่ก็ไม่ได้แบบ เออ คือคุณแค่ เก้าร้อยเจ็ดสิบอะแล้วเดี๋ยวคุณจะมีโบนัสคูปองอะไรเงี้ย เก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท คุณได้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ คูปองใช่ไหม แล้วได้โบนัสอีก ผมว่านาคอสเนี่ยอาจจะจบได้ นึกออกปะ แล้วยิ่งถ้าเกิดคุณเอาแค่นาคอส skin เดียวอะคุณมีโทเค็นเริ่มต้นแล้ว สองร้อยอะ เออ มันเหมือน มันปรับราคาลงมาให้แบบน่าดึงดูดไง เพราะเดี๋ยวมันจะเอา skin ล็อตใหญ่เข้ามานะ เออ ก็กิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นการที่แบบสายสะสมมาเก็บตก อันนี้ยิ้มยิ้มนะครับผม เอลสูแจ๊สเลเวอร์เมื่อกี้คือ แปดร้อย คูปองใช่ไหม ก็ได้อยู่ แต่ถ้าใครงบน้อยผมว่าเอา skin Ultimate อ่ะ ก็อาจจะพอได้ แต่ผมไม่มี ไอ ดี รีวิว Ultimate แล้ว เพราะว่าแบบผม Ultimate เต็มแทบทุกอันอยู่แล้วนะครับผม อ่ะ โอเค หมดนะสำหรับกิจกรรมนะครับผม เดี๋ยวไปรีวิว skin กัน ขอขออนุญาตรับของก่อนแล้วกัน แล้วส่วน เอฟเฟกต์อะไรต่างๆ อะไรเงี้ย พวกคุณก็ไปดูในตัว ที่เคยรีวิวไว้แล้วกัน ผมขอรีวิว คลิปนี้ขอรีวิวแค่ตัวเดียวเลยคือคิวเลน ชื่ออะไรนะ นั่นแหละสแกเบตนั่นแหละ เพราะว่าผมยังไม่เคยรีวิวด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับผม นี่ จึ้งนะครับผม จึ้งไปเลย จึ้งไปเลย เปี้ยงนะครับผม อ่า เอาได้นะ เอาได้นะ เออ อันนี้ก็สวยเหมือนกันน่ะ เออ แต่หุ่นยนต์ก็ดี ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย วู้ฮู้ไอ้นี่ skin คู่ร็อกซี่นะจ๊ะ ร็อกซี่วิ่งหนี ตึง ตึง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  เสียงไม่เป็นแซกโซโฟนแต่ว่ามีกีตาร์กรุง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  ตามนี้เลยนะครับผม
You will be the catalyst that revives my brethren.
โอ้โหฟบฟับฟึบฟับนะครับผมแหมนะ ผมว่ามองว่าเป็น Miracle ระดับสูงที่ค่อนข้างจืดนะ ตัวนี้เดี๋ยวผมขอไปรีวิวอีกทีหนึ่งใน หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะ ไปตัดเข้าไปดูในเกมเลยครับผมคิวเลนเลยนะ โมเดลมันก็มันไม่น่า Miracle เลยอะนะ เป็นแบบว่าผ้าคลุมควันๆนะครับผมดำพบ นี่ อ๋อ คือพอ ร้อยยี่สิบ เฟรมอะ เอฟเฟกต์ชันฟันมันจะชัดนิดนึงนะ เออ นะครับผม อ่ะ skill หนึ่งนะ ต้องรอ target อีก skill สองเคลื่อนที่ก่อนนะครับผม ฟึบ ฟึบ คือเหมือนล่องหนจริงอะ แต่ว่าในในความเป็นจริงมัน iframe ไหมวะ ท่าเนี้ยใช้สามารถใช้หลบ skill ได้ไหมทุกคน บอกผมที นี่ stack ครับผม stack บนหัวก็จะเป็นอย่างนี้นะ โอเค skill สองประมาณนี้ ซึ่งจืดนะ นี่ดู skill หนึ่งครับผม ฟับฟับก็เหมือนฟันธรรมดาแหละครับผม ประมาณนี้นะ skill หนึ่ง โอเค ฉึก แทงเมื่อไหร่เอาโอเค อ่ะ ตามนี้เลย skill หนึ่งนะครับผม ก็ไม่ไม่น่าเป็น miracle แพง ซึ่งมันก็รอบนี้มันก็พันเจ็ดมันก็ไม่ไม่แย่นะ ถ้าสองพันเนี่ยจะด่าให้นะครับผม อ่ะ skill ultimate หายตัวครับผม เนี่ยมันจืดเว้ย มันมีแบบฟูฟูแบบ คือมันแต่โกงอ่ะ ใช้ปุ๊บโกง คือไม่รู้ว่ามาแล้วอ่ะ นึกออกปะเออ ฟูฟูนะครับผม ตามนี้เลย อ่า ก็ตามนั้นทุกคน ก็ไม่ค่อยเหมาะนะ เออ แบบมันจืดๆหน่อย ถ้าแบบขาดซาต้าเอ็ดดีเมอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ตามนั้นเลยนะ เออ ไปเอาตรงนั้นดีกว่า ไปเอาลาวิวอะไรเงี้ย อันนี้คิวเลนผมเอาแบบ เพราะว่าแบบผมขาดอยู่อันเดียวไงนี้ เป็น ไอ ดี ที่แบบว่าให้น้องๆยืมตอนไลฟ์ไง นึกออกไหมเออ เดี๋ยวน้องๆแบบ พี่ผมอยากใช้ skill เลนคิวเลนจืดๆเงี้ยไม่มี อ่ะ โอเค ท่าสุดท้ายครับ ท่า warp นะ ทำตัวเองเป็นศาลเจ้าทีนึงครับผม แล้วก็บิน warp เล็กๆนะครับผม ขนาด warp ยังเล็กเลยทุกคนดูดิ ปัง เป็นศาลเจ้าแล้วมายืนครับผมแม่แม่ เออนี่เนี่ยเรามุดมุดลงรูเข้าไปฟุบ จืด จืดเลย ถ้าเทียบกับแบบ miracle อื่นๆในระดับเดียวกันนะ เออ โอเค อ่ะ ทุกคนก็เหมือนเหมือนเดิมนะครับ ช่องนี้คือช่องที่เจ็บให้ดู และผมมองว่ากิจกรรมนี้คุ้ม แต่ว่าคนยังไม่ค่อยมาเติม เพราะว่ายังไม่มีใครให้ลองดูนึกออกปะถ้าคุณแบบเห็นใจแบบ เออ แบบเห็นใน value อะว่าแบบทำให้ดูอะเจ็บให้ดูนะครับผม ถ้าคิดจะหาร้านเติมเกมอะก็ควรต้องร้านนี้แล้วไหมเออ อันนี้แล้วแต่จะหาร้านที่ราคาถูกก็ไม่ว่ากัน แต่ว่าถ้าธุรกิจอยู่ไม่ได้ก็ไม่คุณก็จะไม่มีรีวิวให้ดูแบบนี้นะ เออ อันนี้คือแบบใจซื้อใจล้วนๆอะถ้าเป็นถ้าเป็นถ้าเทียบเป็นร้านคอมคือ ผมก็เหมือน I have ซี พี ยู อะ test ทุกการ์ดจออะทุกเมนบอร์ดมาประกบกันอะไรเงี้ยนึกออกไหมเออผมแบบ value ผมประมาณนั้นอ่ะเออนะครับผมถ้าใครเห็น value ก็ขอบคุณมาก และถ้าใครแบบว่าอยากสนับสนุนกันไม่ว่าจะเป็นเติมเกมหรืออะไรเงี้ยก็ไม่ว่ากันแต่ว่าอย่างน้อยก็ฝากกดไลค์กันหน่อยถ้าเห็นคลิปนี้นะครับ กด subscribe ให้มันถึง ห้าหมื่น หน่อยครับผมผมอยากได้โล่เงินมาบอกว่านี่นี่นี่ป้าป้าคือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรยูทูบเบอร์หนึ่งพันหนึ่งแสน subscriber เนี่ยนี่อันนี้คือลูกสาวไม่ได้ไปโรงเรียนวันนี้ก็ติดติดสติกเกอร์หัวใจกันไปนะครับผมขอบคุณนะครับที่มาดูนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม bye